เอาอยู่ไหม อันนี้ไหว้ด้วยกันได้ แต่คนนี้ไหว้ใครไหว้มันไหว้มันเด้อ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ผิดแปลกใช่ไหมลุง
รอทางเข้านะคะเดี๋ยวเรากำลังไปทะเลเผาไทย
อันนี้คุณแซงไปไหนครับเนี่ย คุณแซงไปไหนครับโอ้ยไปไหว้
ไม่ไหว้หรอว่าร้าน
ไปไหว้ เดี๋ยวจุ๊บให้อภัย เรามาไหว้ศาลเก่า อันนี้เขาเรียกว่าศาลอะไรนะครับ
ศาลตำนานผีจ้างหนังคำชะโนดเคยได้ยินประวัติไหม
อ๋อ อันนี้คือผีจ้าง
ครับ
แล้วเขาแล้วเขากลางกลางตรงไหนอะคะ
เขามารอรับรถอยู่ที่หน้าศาลเนี่ยทางรถวิ่ง
อ๋อ อันนี้คือจุดจุด
รถเราจอดเราวิ่งผ่านแล้วไปขายตรงที่ในไอ้ป่าไอ้คำชะโนดเห็นไหมที่ศาลใหญ่อะระหว่างต้นมะเดื่อใหญ่เห็นต้นมะเดื่อใหญ่ไหมกับที่ศาลใหญ่นะ
ครับ
ระหว่างเลยนะครับมันเป็นช่องเดี๋ยวไปทางโน้นจะมองชัดเจน ไปจะคัดตัวมาวันหนึ่งมากี่คนกี่คนนะครับ
คนเยอะไหมคะลุงแต่ละวัน
วันวันนี้ไม่เท่าไหร่
แต่เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะเนาะ
พรุ่งนี้อาจจะเยอะนะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็ไม่พลาดอยู่
อ๋อ วันนี้มันศุกร์
เมื่อวานนี้เยอะนะเมื่อวานนี้เยอะมากคน
อ้าวตั้งใจ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุกเทียนมาถวายท่านปู่ชัญญาเล่านาคีนาคาขอเชิญท่านปู่มาเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาราศีเปิดธุรกิจค้าขายทุกอย่างให้แก่ลูกหลานให้เกิดโชคมหาลาภให้แก่ลูกหลานด้วยเถิด อาว่าตาม สาธุ
เปลี่ยนไปแล้ว
ไหนเลขอะไรไหน
อุ้ยเดี๋ยวได้รางวัลที่หนึ่งมึงจะขอ ไม่ดู
มึงมึงจะเอาอันนี้หรือมึงจะเอารถเบนซ์
เอารถเบนซ์
รถเบนซ์แล้วถ้าเกิดถึงวันที่หนึ่ง
อุ้ยกูเอารางวัลที่หนึ่งสิ
เยอะ เยอะ เยอะกว่าใช่ไหม